สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมต้นเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ ก็จะเป็นไม้วางข้อที่มีอายุปลูก สี่ เดือนค่ะ ค่อนข้างที่จะโตเร็วมากๆเลยค่ะ ก็จะมีขนาดและลำต้นที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ เราก็จะปลูกแบบแสงแดดครึ่งวันนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะโตเร็ว กัดสีสวย ซึ่งตอนเล็กๆเขาก็จะเป็นด่างฮาร์ฟค่ะ เมื่อโตมาเขาก็จะมีความด่างฮาร์ฟสลับกันไประหว่างด่างฮาร์ฟและด่างกระจายค่ะ เราก็จะใช้เสาแบบเสาไม้ปักค่ะ เป็นเสาไม้ไผ่ ก็สามารถที่จะใช้แทนเสากับมะพร้าวได้เลยนะคะ เราก็จะมาลองนับข้อดูค่ะ รู้สึกว่าต้นนี้ก็จะมีหลายข้อมากๆเลยค่ะ ถ้าเราตัดนำมาขยายพันธุ์ ก็จะได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ข้อเลยค่ะ มาดูขนาดความสูงของเขากันค่ะ ความสูงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเลยค่ะ ซึ่งโตเร็วมากๆเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ประมาณหนึ่งใบค่ะ ส่วนยอดนี้ก็จะเป็นยอดใหม่ที่แทงมาจากโคนลำต้นค่ะ ถ้าเราตัดนำมาขยายพันธุ์ เราก็จะมียอดใหม่มารอแล้วค่ะ เงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ จริงๆแล้วเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ก็จะมีทั้งด่างฮาร์ฟ ด่างกระจาย ใบด่างแบบนี้สลับกันไปทั้งต้นเลยค่ะ รากอากาศค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ไม่มีเสาแบบกาบมะพร้าว ก็จะมีใบที่หนา อันนี้ความด่างของเขา เขาก็จะด่างแบบลงใบค่ะ จับที่ใบเขาก็จะเป็นคลื่นๆเลยค่ะ สำหรับความด่างของต้นเงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ เขาก็จะเป็นไม้ประดับใบสวยค่ะ ที่หลายๆคนนิยมปลูกกันเอาไว้ ประดับตกแต่ง สถานที่ต่างๆค่ะ เงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์ก็จะใช้สูตรดินปลูกแบบดินถุง เป็นดินหมักหรือใบก้ามปูค่ะ แล้วก็จะรดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งค่ะ โรคและแมลงก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับต้นบอนชนิดต่างๆ รู้สึกว่าจะเลี้ยงง่ายกว่ากันเยอะเลยค่ะ ต้นเงินไหลมาด่างขาวก็จัดอยู่ในตระกูลซิงโกเนียม เขาก็จะแยกได้อีกเป็นหลายสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ถ้าสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าเลี้ยงง่ายโตเร็ว ลำต้นแข็งแรงค่ะ จุดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ สำหรับใครที่ชอบใครที่อยากปลูก ก็ขอแนะนำให้ปลูกพันธุ์นี้เลยนะคะ ก็เป็นพันธุ์ที่ดีค่ะ เราให้ดูกันเห็นๆเลยค่ะ เขาก็จะโดนแสงแดดแบบครึ่งวันเช้า ค่ะ ใบก็จะไม่ไหม้ไม่ช้ำง่ายนะคะ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ